ค่า Excess คืออะไร ทำไมทำชั้นหนึ่งแล้วต้องจ่าย มาทำความเข้าใจกันนะครับ ค่า Excess คือจำนวนเงินที่ผู้ใช้รถต้องรับผิดชอบเหตุการณ์ละ หนึ่งพัน บาท กรณีที่ต้องเสียค่า Excess ได้แก่ กรณีที่เกิดจากการชนหรือคว่ำแต่ไม่สามารถระบุคู่กรณีได้ หรือกรณีที่ไม่ได้เกิดจากการชน โดยเกิดความเสียหายเพียงพื้นผิวของสีรถเท่านั้น ซึ่งได้แก่ หนึ่ง มีรอยขีดข่วนหรือถูกกลั่นแกล้ง สอง หินหรือวัสดุใดๆกระเด็นใส่รถ สาม เฉี่ยวกิ่งไม้ สายไฟฟ้า ลวดหนาม สี่ รถตกหลุมครูดกับพื้นถนน ห้า รถถูกละอองสีหรือวัตถุใดๆหล่นมาโดนรถ หก รถไถลตกข้างทางแต่ไม่พลิกคว่ำ เจ็ด ถูกวัสดุในตัวรถกระแทกหรือกรีดโดน แปด รถถูกสัตว์กัดแทะหรือขีดข่วน และกรณีอื่นๆที่แจ้งสาเหตุไม่ชัดเจนนั่นเอง เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ใดๆที่เข้าตามเงื่อนไขดังกล่าว ผู้ใช้รถจะต้องเสียค่า Excess ตามข้อกำหนดที่คปภ.ได้ระบุไว้นะครับ ดังนั้นผู้เอาประกันภัยต้องศึกษาตรงนี้ให้ดี อย่าให้ใครมาหลอกนะครับ ประกันภัยรู้ไว้ใช่ว่าดีกว่าเสียรู้นะครับ ติดตามเรื่องราวประกันภัยฟรีๆไปกับพวกเราเรือจ้างทีมศรีกรุงโบรกเกอร์ครับ